ครับก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Gundam OO Raiser RG นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องข้อควรระวังในการต่อกันนะครับ สำหรับเจ้า Raiser เนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องระวังมากเลยนะครับไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ก็ จะละไปแล้วกันนะครับ แต่เจ้าตัว Double O เนี่ยข้อควรระวังหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้เข้าไปดูทีละจุดเลยนะครับ ตรงส่วนหัวนะครับข้อที่ควรระวังก็คือตรงสติกเกอร์ตานะครับสติกเกอร์ตา RG หรือ พวก HG 104 144 เนี่ยนักต่อกันดั้ม ก็น่าจะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับว่าสติกเกอร์ตาจะเล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เรา ติดสติกเกอร์ตานะครับ ก็ต้องเล็งให้ตรงกลางเล็งให้ดีนะครับจะได้ออกมาสวย นะครับข้อควรระวังต่อไปของหัวก็คือเขานะครับ เขาก็เป็น ส่วนที่เล็กเหมือนกันแล้วก็บางด้วยนะครับลองสังเกตนะครับทีนี้ตอนที่เราตัดเกจเนี่ย ตอนที่เราตัดเกจ ตัดพลาสติกออกเนี่ย ต้องระวังนะครับ มันจะขึ้นฝ้าได้ง่ายๆเลยนะครับเทคนิคนะครับ จะแนะนำก็คือให้เราจับตรงกลางไว้นะครับ จับตรงกลางไว้นะครับอย่าไปจับเขาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามีดเฉือนอย่างนี้นะครับ จะไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาอ่อนนะครับบางนะครับอาจจะงอแล้วก็ขึ้นฝ้าได้นะครับให้จับตรงกลางนี้ไว้นะครับ ตรงกลางด้านนี้นะครับแล้วค่อยๆเฉือนนะครับตรงนี้จะแข็งแรงหน่อย นะครับ ต่อไปเป็นแขนนะครับ สิ่งที่ควรระวังก็คือ ตรงส่วนที่เป็น part ใสตรงนี้นะครับ ซึ่ง part ใสเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่แข็งนะครับ เพราะฉะนั้นการเฉือน รอยตัดเกรดเนี่ยก็จะยากเหมือนกันนะครับแล้วก็มันเล็กมากด้วยการจับ ด้วยมือของเราเนี่ยลองเทียบมือนิ้วมือดูก็ได้นะครับการจับด้วยมือของเราเนี่ยจะค่อนข้างยากมากนะครับ หัวไหล่นะครับถ้าเกิดไม่มี GN Drive เนี่ย หัวไหล่จะเป็นอะไรที่ หลุดง่ายนะครับเดี๋ยวผมลองถอดดูนะครับ บางที ขยับไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะค่อนข้างหลุดง่ายมากนะครับ ขยับตั้งท่าไป ผมขยับตั้งท่าไปปุ๊บ นิดๆหน่อยๆก็บางทีก็หลุดแล้วนะครับถ้าไม่จับไว้ก็หลุดนี่นะครับเห็นไหมครับ มันก็เลยเด้งออกมานิดหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งท่าก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะไปยันตรงหัวไหล่เนี่ยจะไปยันกับไหล่ข้างด้านในตรงนี้นะครับ นั้นต้องคอยจับดันมันลงมา ต่อไปก็เป็นขานะครับ เวลาตัดเกจตรงน่องนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตัดเกจตรงน่องตรงส่วนนี้นะครับ จะมี detail นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอยตัดเกจก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอานี่ชี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับ detail นะครับ จะมีรอย detail นูนขึ้นมาตรงนี้นะครับ เล็กๆนะครับ รอยขีดๆนะครับ นูนขึ้นมานะครับ แล้วก็รอยตัดเกจก็อยู่ตรงนี้เลย ถ้าเกิดเราตัด ใช้ art knife ตัดเข้าไปเนี่ย ระวังจะไปโดนรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนกระบังนะครับ ส่วนกระบังหน้านี้นะครับ เวลายัดเข้าไป นะครับ ยัดดันเข้าไปเนี่ย ก็แข็งเหมือนกันนะครับ ยัดดันเข้ายากมาก ก็อยากจะแนะนำให้โยกซ้ายโยกขวานะครับ โยกซ้ายโยกขวาหน่อยนะครับ เวลาดัน โยกซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ดันเข้าไปด้วย มันก็จะเข้าง่ายนะครับ ถ้าเราดันเข้าไปตรงๆเฉยๆเนี่ยก็จะเข้ายากมาก สำหรับส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรยากแล้วครับ ต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องการขยับกันนะครับ